2. นาคะ เกสริยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระ นาคเกสริยเถระ พระนาคเกสริยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 4. ข้าพเจ้าโก่งสายธนูแล้วเข้าไปยังท่ามกลางป่า ได้เห็นต้นบุญนาคมีดอกเป็นพวง ขึ้นอยู่ใกล้ทางเดิน 5. จึงใช้มือทั้งสองประคอง กระทำอัญชลีไว้เหนือเศียรเกล้าแล้ว ได้บูชาพระพุทธเจ้าพระนามว่าติสสะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลก 6. ในกัปที่ 92 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 7. ในกัปที่ 77 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่าสโมกกะคระนะ สมบูรณ์ได้รัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก 8. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระ นาคะเกสริยะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ นาคะเกสริยะเถราประธานที่2จบ